สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน KruRoh นะคะ เมืองขนอมพร้อมมูลเทิดทูนคุณธรรม ถ้ำสวยรวยชายหาดน้ำตกหินลาด พระธาตุปะการัง ป่าเขาทะเลคือเสน่ห์เมืองขนอม ทุกคนต่างพร้อม มาเที่ยวขนอมบ้านเรา สวัสดีอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป สาม นะคะ คาบที่แล้วคุณครูให้นักเรียนได้เขียนได้ไปฟังเพลงขนอมนะคะ เกี่ยวกับขนอม แล้วก็ให้เขียนคำขวัญของอำเภอขนอมของเรานะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคำขวัญของอำเภอขนอม มีอยู่ว่า ขนอมพร้อมมูลเทิดทูนคุณธรรมถ้ำสวยรวยชายหาด น้ำตกหินลาด พระธาตุปะการัง ป่าเขาทะเล คือเสน่ห์ของขนอมนะคะ นักเรียนที่เพิ่งเข้า ปีป หนึ่ง ป สอง อาจจะไม่คุ้น แต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนโต นักเรียนชั้นป สาม ไม่แน่ใจจะทันไหม เวลาเราแข่งขันกีฬาใช่ไหมคะก็จะมีเอาคำขวัญขนอมไปใช้ในการเชียร์กีฬาด้วยนะคะ แล้วก็มีท่าประกอบอะไรเรียบร้อยเลยนะคะขนอมพร้อมมูลเทิดทูนคุณธรรมถ้ำสวยรวยชายหาดอะไรนะคะ ก็จนจบเลยนะคะ จนเราเนี่ยคุ้นหูเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ติดสถานการณ์โควิดมาคิดว่าสองปีแล้วนะคะ ก็ นักเรียนก็ไม่ได้แข่งขันกีฬาก็จะไม่ค่อยคุ้นกับคำขวัญขนอมเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนนะคะชั้นป สาม แล้วนักเรียนจะต้องรู้นะคะ เกี่ยวกับคำขวัญบ้านของนักเรียนคำขวัญอำเภอของนักเรียนที่นักเรียนอยู่ที่เราอยู่กันนะคะ ที่ขนอมนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับคำขวัญของอำเภอขนอมนิดนึงนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยไม่ใช่แค่จำนะคะ แต่เราได้มาดูกันมาเข้าใจกันว่าเออคำขวัญขนอมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรารู้เนี่ยยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ที่คำแรกนะคะ วรรคแรกก็คือขนอมพร้อมมูล พร้อมมูลนะคะ แปลว่ามีครบสมบูรณ์หมดเลยนะคะ ในอำเภอขนอมเรานะคะ สิ่งดีๆหลายๆอย่างเนี่ย พร้อมมูลก็คือมีครบสมบูรณ์ก็คือเป็นค่อนข้างจะเป็นอำเภอที่มีสมบูรณ์หลายๆ มีความสมบูรณ์หลายๆด้านหลายๆอย่างนะคะ ไปวรรคที่สองเทิดทูนคุณธรรม เทิดทูนคุณธรรมนะคะ ก็คือ อันนี้คุณครูพิมพ์ผิดนะคะ เทิดทูนไม่ใช่พิมพ์แบบนี้เป็น นอหนูนะคะ เทิดทูนคุณธรรมนะคะ ก็คือ เราให้คุณค่าให้ความสำคัญนะคะกับเรื่องของการทำความดีเรื่องของคุณธรรม แปลว่าคนในขนอมหรือว่าชาวขนอมเนี่ยเป็นคนดีนะคะมีคุณธรรมนั่นนั่นเองนะคะต่อไปถ้ำสวยแน่นอนนักเรียนต้องรู้จักถ้ำอะไรคะ ถ้ำอะไรในขนอม ถ้ำเขาวัง ทองนะคะใครเคยไปแล้วหลายคนเคยไปแล้วแน่นอนเลยนะคะ ถ้ำสวยนอกจากนี้ก็ยังมีถ้ำอื่นๆอีกนะคะนักเรียนสามารถไปท่องเที่ยวได้นะคะให้ให้ผ่านฤดูโควิดไปก่อนนะคะช่วงนี้ให้นักเรียนลองหาดูในอินเทอร์เน็ตก่อนได้แต่ว่า ต่อไปรวยชายหาดอันนี้คือรวยชายหาดจริงๆนะคะเพราะว่านักเรียนทราบหรือไม่ว่าชายหาดขนอมของเรานั้นเป็นชายหาดที่มีความยาวที่สุดในประเทศเลยนะคะหาดชายหาดหรือว่าชายทะเลนี่เองนะคะในประเทศไทยเนี่ยมีหลายชายทะเลมีหลายชายหาดนะคะแต่ว่าชายหาดที่ยาวที่สุดในประเทศก็คือชายหาดขนอมบ้านเรานี่แหละนะคะควรภูมิใจเอาไว้นะรู้เอาไว้เลยนะคะว่าเป็นชายหาดที่แล้วนอกจากจะยาวที่สุดแล้วยังก็ยังบอกว่าเป็นอะไรนะคะถนนสายเส้นเขาพลายดำเนี่ยซึ่งเป็น เส้นของชายหาดขนอมใช่ไหมคะยังสวยที่สุดอีกด้วยนะคะอ่ายอดเยี่ยมไปเลยนะคะสำหรับขนอมของเราต่อไปน้ำตกหินลาดไม่ใช่มีแค่ถ้ำหรือทะเลมีน้ำตกด้วยนะคะน้ำตกชื่อดังน้ำตกหินลาดนะคะ พระธาตุปะการังค่ะพระธาตุปะการังอันนี้นักเรียนก็น่าจะเคยไปมาแล้วเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอขนอมเหมือนกันนะคะปู่ปู่ทวดเหยียบน้ำทะเล แล้วน้ำทะเลกลายเป็นปกติน้ำทะเลเป็นรสชาติอะไรคะเคยชิมหรือเปล่าเค็มใช่ไหมคะแต่ว่าจากตำนานปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลน้ำทะเลกลายเป็นน้ำจืดนะคะปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะก็มีที่ระลึกถึงตำนานระลึกถึงเอาไว้นะคะที่พระธาตุปะการังนะคะซึ่งเป็นพระธาตุที่มี เป็นปะการังอยู่ด้วยนะคะนักเรียนไปสังเกตได้นะคะเวลาไปเที่ยวเนี่ยก็ ลองไปดูนะคะลองไปสังเกตได้เลยนะคะนอกจากนี้มีป่าเขาทะเลอุดมสมบูรณ์เลยนะคะในอำเภอขนอมนะมีป่าเขาทะเลอุดมสมบูรณ์เลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งดีๆอีกมากมายทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะรวมเป็นเสน่ห์ของอำเภอขนอมของเรานั่นเองนะคะเรามาดูคำขวัญของอำเภอขนอมแล้วเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกภูมิใจไหมคะที่ได้เกิดเป็นคนขนอมที่ได้อยู่ในขนอมที่ได้เรียนในขนอมนะคะเป็นยังไงบ้างคะยอดเยี่ยมเลยนะคะดีมากเลยนะคะมาเดี๋ยวเรามาอ่านคำขวัญอำเภอขนอมพร้อมกันสักสามรอบนะคะ ขนอมพร้อมมูลเทิดทูนคุณธรรมถ้ำสวยรวยชายหาดน้ำตกหินลาดพระธาตุปะการังป่าเขาทะเลคือเสน่ห์ของขนอมขนอมพร้อมมูลเทิดทูนคุณธรรมถ้ำสวยรวยชายหาดน้ำตกหินลาดพระธาตุปะการังป่าเขาทะเลคือเสน่ห์ของขนอมรอบสุดท้ายขนอมพร้อมมูลเทิดทูนคุณธรรมถ้ำสวยรวยชายหาดน้ำตกหินลาดพระธาตุปะการังป่าเขาทะเลคือเสน่ห์ของขนอม เก่งมากเลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับคำขวัญขนอมนักเรียนก็ได้เขียนลงไปในสมุดแล้ววันนี้คุณครูจะเพิ่มเลเวลให้กับนักเรียนนะคะนักเรียนรู้เกี่ยวกับนักอำเภอของนักเรียนแล้วต่อไปเรามารู้เกี่ยวกับจังหวัดของเรากันบ้างดีกว่าค่ะ จังหวัดที่เราอยู่คือจังหวัดนครศรีบางคนบอกว่านครศรีธรรมชาตินะคะไม่ใช่นะคะนครศรีธรรมราชนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายหลายหลายเป็นพันพันปีเลยนะคะตั้งแต่มีประเทศไทยแผ่นดินไทยเกิดมาเนี่ยนะคะ ก็มีประวัติศาสตร์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชของเราเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วนะคะเขาบอกว่า เมืองนครศรีธรรมราชเป็นเมืองประวัติศาสตร์เพราะอะไรนะคะ มาดูสัญลักษณ์กันก่อนนะคะสัญลักษณ์ในจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราก็คือ เป็นแบบนี้นี่เองนะคะเป็นวงกลมแล้วก็มีพระธาตุแน่นอนนะคะพระธาตุก็คือเป็นสัญลักษณ์สำคัญสิ่งสำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราอยู่แล้วนะคะมีพระธาตุอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็มีเป็นลักษณะคล้ายๆกับแสงนะคะออกมาพระธาตุของจังหวัดนครศรีธรรมราชจะเป็นพระธาตุทองคำนะคะใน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 ของจริงจะเป็นยอดยอดของพระธาตุจะเป็นสีจะเป็นสีทองนะคะจะเป็นทองคำนะคะแล้วก็รอบๆเนี่ยจะเป็นสิบสองนักษัตรนะคะก็คือในอดีตเคยมีสิบสองเมืองอยู่ใน นครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะสิบสองนักษัตรนี้ก็จะ มีนะคะสัตว์ต่างๆไหนนักเรียนเห็นเป็นสัตว์อะไรบ้างคะมีกระต่ายมีงูใหญ่งูเล็กนะคะมีม้ามีแพะมีลิงมีไก่นะคะมีหมามีหมูมีหนู มีวัวนะคะ ก็คือแล้วก็มีเสือนะคะก็คือเหมือนกับสิบสองนักษัตรก็คือเหมือนปีที่นักเรียนเคยเรียนเลยนะคะปีนักษัตรนะคะ ขานเถาะวอกอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะนักเรียนสามารถไปทบทวนได้นั่นก็คือสิบสองนักษัตรแล้วเวลานักเรียนขี่รถไปตามในเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยก็จะมีเสาไฟใช่ไหมคะเสาไฟแต่ละต้นเนี่ยก็จะมีสิบสองนักษัตรนี้แหละอยู่นะคะนักเรียนเคยสังเกตนะคะนักเรียนสงสัยว่าสัตว์อะไรที่อยู่ทำไมเขาถึงเอาสัตว์เหล่านี้เนี่ยมาไว้ที่เสาไฟ มาไว้ที่เสาตามถนนที่ในเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็คือสิบสองนักษัตรซึ่งมาจากสัญลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานั่นเองและสิบสองนักษัตรนี้ก็มาจากเมืองสิบสองเมืองในอดีตที่เคยมีอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ นักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คำขวัญจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะคะเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆเพิ่มความเก่งของเราไปเรื่อยๆเพิ่มความรู้ของเราไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพตราสัญลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะเพื่อวาดให้สวยงามเลยมีสัตว์หลายชนิดเลยนะคะนักเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะนักเรียนวาดได้อยู่แล้วนะแต่ว่าก่อนที่จะไปวาดภาพเดี๋ยวเราไปดูคำขวัญจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรากันก่อนนะคะ คำขวัญจังหวัดนครศรีธรรมราชมีอยู่ว่าเมืองประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำชื่นฉ่ำธรรมชาติแร่ธาตุอุดมเครื่องถมสามกษัตริย์มากวัดมากศิลป์ครบสิ้นกุ้งปู อันนี้คือ คำขวัญของจังหวัดของเรานะคะก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะเมืองประวัติศาสตร์ก็อย่างที่คุณครูได้บอกนักเรียนไปแล้วว่านครศรีธรรมราชเนี่ยมีมาอย่างยาวนานแล้วเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์มากมายเกิดขึ้นที่นี่นะคะส่วนพระธาตุทองคำก็หมายถึงพระธาตุที่เป็นสัญลักษณ์อยู่ในสัญลักษณ์เมื่อกี้นั่นแหละนะคะแล้วก็ยอดก็จะเป็นยอดทองคำนั่นเองนะคะ ต่อไปชื่นฉ่ำธรรมชาติแน่นอนว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยมีธรรมชาติที่ ชื่นฉ่ำนะคะอุดมสมบูรณ์นอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งที่มีอากาศบริสุทธิ์นะคะมีอากาศดีที่สุดในประเทศก็อยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราเช่นเดียวกันนะคะแร่ธาตุอุดมแร่ธาตุก็มีมากมายอุดมสมบูรณ์นะคะเครื่องถมสามกษัตริย์อันนี้นักเรียนก็จะสังเกตได้นะคะที่วัดพระธาตุหรือว่าที่แถวที่เขาขายเครื่องเงินเครื่องจะมีเครื่องถมสามกษัตริย์ขายเยอะแยะเลยนะคะนั่นก็คือสามกษัตริย์หมายถึง กษัตริย์สามพระองค์หรือเปล่านะคะสามกษัตริย์นะคะนิยมใช้เรียกกันเรียกเครื่องถมหรือว่าเครื่องประดับที่ทำมาจาก ทอง เงินแล้วก็ทองแดงนะคะซึ่งสามมันจะมีสามสีเรียกว่าเป็นสามกษัตริย์ถ้ามีเงินกับทองก็เป็นสองกษัตริย์แบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้านักเรียนมีสร้อยคอหรือว่ามีเครื่องประดับอะไรที่ซื้อมานะคะจากวัดพระธาตุหรือว่าจากแหล่ง ค้าขายนะคะนักเรียนก็จะสังเกตสีได้นะคะถ้ามีสีเงินกับสีทองก็เป็นสองกษัตริย์ถ้ามีสีออกแดงๆเพิ่มมาด้วยนะคะก็จะเป็นเรียกว่าสามกษัตริย์นั่นเองนะคะซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลยในจังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นชื่อเลยนะคะถ้าชาวจังหวัดอื่นจะขายเงินเนี่ยหลายๆคนนะคะก็มาซื้อไปจากจังหวัดนครของเรานั่นเองต่อไปนะคะมากวัดมากศิลป์จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นนครแห่ง พุทธศาสนานะคะเป็นนครแห่งคุณธรรมเพราะฉะนั้นก็จะมีวัดวาอารามแล้วก็จะมีศิลปะมีสถานที่สถาปัตยกรรมต่างๆมากมายนะคะให้นักเรียนไป ชมได้นะคะ ศิลปะที่สวยงามมีอยู่มากมายในจังหวัดของเรานะคะและสุดท้ายครบสิ้นกุ้งปูก็มีทะเลเยอะใช่ไหมคะก็แน่นอนอยู่แล้วกุ้งหอยปูปลาอาหารทะเลต่างๆเนี่ยอุดมสมบูรณ์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในขนอมเราเองนะคะหรือว่าจะเป็นอำเภออื่นๆก็มีสัตว์ทะเลนะคะอุดมสมบูรณ์มากมายในจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราค่ะ เช่นเดียวกันนะคะเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะมาอ่านคำขวัญของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะพร้อมกันสามรอบนะคะเริ่มเลยนะคะ เมืองประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำชื่นฉ่ำธรรมชาติแร่ธาตุอุดมเครื่องถมสามกษัตริย์มากวัดมากศิลป์ครบสิ้นกุ้งปู เมืองประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำชื่นฉ่ำธรรมชาติแร่ธาตุอุดมเครื่องถมสามกษัตริย์มากวัดมากศิลป์ครบสิ้นกุ้งปูสุดท้ายเมืองประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำชื่นฉ่ำธรรมชาติแร่ธาตุอุดมเครื่องถมสามกษัตริย์มากวัดมากศิลป์ครบสิ้นกุ้งปู เยี่ยมไปเลยนะคะสำหรับในคาบนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันแค่นี้นะคะเพิ่มเลเวลมาหนึ่งเลเวลสองเลเวลนะคะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชกับคำขวัญจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ สำหรับงานใน คาบนี้นะคะคุณครูก็ขอมอบหมายงานนะคะให้นักเรียนเขียนหัวข้อนะคะตามนี้สัญลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชวาดภาพระบายสีสัญลักษณ์ตามที่นักเรียนเห็นนะคะนักเรียนกด stop แล้วก็วาดภาพระบายสีได้เลยนะคะและก็งานชิ้นที่สองก็คือให้นักเรียนเขียนคำขวัญจังหวัดนครศรีธรรมราช ลงในสมุดนะคะ สัญลักษณ์ก็วาดลงในสมุดคำขวัญก็เขียนลงในสมุดหลังจากนั้นก็ถ่ายรูปขอชัดๆหน่อยนะคะถ่ายรูปแล้วก็ส่งคุณครูในอัลบั้มในกลุ่มไลน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พบกันแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย